สวัสดีครับนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคน วันนี้พบกับคุณครูประสิทธิ์เจษฎิอีกครั้งนะครับในวิชาสังคมศึกษาชั้น วันนี้เราจะเรียนเรื่องอำนาจอธิปไตยในระบอบประชาธิปไตย เรามาดูความหมายของคำว่าระบอบการปกครองประชาธิปไตยนะครับ ประชาธิปไตยประกอบด้วยคำว่าประชาหมายถึงหมู่คน หรือปวงชนกับคำว่าอธิปไตยหมายถึงความเป็นใหญ่ ประชาธิปไตยจึงหมายถึงระบอบการปกครองที่ประชาชนมีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศโดยประชาชนอาจใช้อำนาจของตนโดยตรงหรือผ่านผู้แทนที่ตนเลือกไปใช้อำนาจแทนก็ได้ ดังคำกล่าวของอดีตประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา อับราฮัม ลินคอล์นที่ว่าประชาธิปไตยเป็นการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน อำนาจอธิปไตยอำนาจอธิปไตยหมายถึงอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ อำนาจอธิปไตยในระบอบประชาธิปไตยจึงหมายความว่าอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศเป็นของประชาชน ดังนั้นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ทุกฉบับนะครับ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศจึงได้บัญญัติไว้ว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย ลักษณะของอำนาจอธิปไตย สำหรับอำนาจอธิปไตยนะครับมีลักษณะสำคัญดังนี้นะครับหนึ่งความเด็ดขาดคืออำนาจอธิปไตยคือต้องใช้ด้วยความเด็ดขาด สอง การทั่วไปคือบังคับได้ทั่วไปทั้งหมดความถาวร คือมีความ ใช้ได้อย่างถาวรแบ่งแยกไม่ได้ อำนาจอธิปไตยของแต่ละประเทศก็มีหนึ่งเดียว อำนาจอธิปไตยมีการแบ่งแยกอำนาจในการปกครองเป็นสามฝ่ายได้แก่อำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารและอำนาจตุลาการ เรามาดูโครงสร้างการใช้อำนาจอธิปไตยตามรัฐธรรมนูญของไทยดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง รัฐธรรมนูญของไทย ตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขพระมหากษัตริย์นะครับทรงเป็นผู้ใช้อำนาจผ่าน สามด้าน อำนาจนิติบัญญัติใช้ผ่านทางรัฐสภานะครับมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส กับสมาชิกวุฒิสภาหรือสว อำนาจบริหาร ใช้ผ่านคณะมนตรีหรือรัฐบาลนะครับมีนายกรัฐมนตรีหนึ่งคนและก็รัฐมนตรีอีกไม่เกินสามสิบห้าคน และสุดท้ายอำนาจตุลาการ ใช้ผ่านศาลยุติธรรมและก็ศาลอื่นๆตามกฎหมายนะครับก็มีศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครอง ศาลทหาร สำหรับวันนี้นะครับนักเรียนคงได้รู้จัก เรื่องอำนาจอธิปไตยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ครับขอบคุณครับ